สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับว่านที่เป็นมงคลค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะท่านผู้ชม ว่านรางทองค่ะ ว่านรางทองเป็นว่านมงคลช่วยเสริมโชคลาภ หากบ้านหรือว่าร้านค้าปลูกว่านรางทองไว้หน้าบ้าน หรือร้านค้าจะช่วยเสริมสิริมงคล เป็นว่านที่มีเมตตามหานิยม เป็นว่านเสี่ยงทายค่ะ หากว่านออกดอกจะมีโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ ใบมีลักษณะรูปเคียวปลายแหลม คล้ายหอก ขอบทั้งสองข้างจะเป็นสีเหลืองทองหรือว่าสีขาวนวลนะคะ กลางใบจะเป็นสีเขียว ว่านรางทองเป็นไม้ล้มลุกค่ะ อายุหลายปี มีหัวใต้ดิน ออกดอกตามซอกใบเป็นสีขาวลักษณะเหมือนซี่ล่ม ว่านรางทองชอบดินร่วนค่ะ เพราะฉะนั้นการปลูกว่านรางทอง เราจำเป็นต้องให้มีวัสดุที่มีความโปร่งนะคะท่านผู้ชม วิธีการปลูกว่านให้ท่านผู้ชมนำหัวว่านฝังลงไปในวัสดุปลูกแค่ครึ่งหัวนะคะ เพื่อการแตกหน่อของเขานั่นเองค่ะ อย่าลืมมองหาว่านที่มีความเป็นมงคลมาปลูกกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและร้านค้านะคะ ว่านรางทองค่ะ